รู้ไว้ไม่โง่ กับรถไถฟอร์ดเก่านอก อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า วันนี้จะพามาดู ห้าหกหนึ่งศูนย์ กับ หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสเปคเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับ ขาหน้าคาราโร่นะครับ เป็น Mark สามเหมือนกันนะครับ เครื่องจะเป็นปั๊ม H ไอ ดี โตฉีดเตี้ยเหมือนกันนะครับ เป็นเกียร์กลางเหมือนกันนะครับ เกียร์ เอฟ บี เหมือนกันนะครับ อ่า แต่พามาดูข้อแตกต่างระหว่าง ห้าหก กับ หกหก นะครับ เริ่มจาก ห้าหก นะครับ ห้าหก รูปทรงภายนอก เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ปั๊ม H ไอ ดี โตฉีดเตี้ยนะครับ อ่า แต่เลขเครื่องจะเป็น L นะครับ L นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์กลาง เอฟ บี นะครับ เอฟ บี แต่ตัวนี้จะมี torque นะครับ มี torque ก็จะเห็นแป๊บเส้น เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ออกมาจากปั๊มขาวนู่นนะครับ เข้าไปซี่เสื้อเกียร์คือมี torque นะครับ มีเต่ากระต่ายนะครับ คือใช้แรงดันจากแรงดันจากน้ำมันน้ำมันจากปั๊มขาวเข้าไปในชุด torque นะครับ อีกชั้นนึงครับ เป็นเต่ากระต่ายนะครับ ช่วยให้รถมีกำลังกำลังฉุดกำลังลากมากขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ ปั๊ม H ไอ ดี โตฉีดเตี้ยเหมือนกันนะครับ ดูภายนอกเหมือนกับห้าหกนะครับ แต่ดูข้างนอกรู้ครับ ดูเลขเครื่องก็ได้ครับ จะเป็น E นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์กลาง เอฟ บี เหมือนกันนะครับ แต่เกียร์ตัวนี้จะไม่มี torque นะครับ จะไม่มีแป๊บเข้ามาในเสื้อเกียร์ตรงนี้นะครับ อ่า ดูที่ปั๊มขาวนะครับ อ่า แป๊บเส้นนี้จะถูกอุดไว้นะครับ จะไม่มีเข้ามาในเสื้อเกียร์นะครับ รุ่นนี้คือไม่มี torque นะครับ ไม่มีเต่ากระต่ายนะครับ อ่า จะไม่มีแป๊บเข้าไปนะครับ ครับ เส้นนี้จะถูกอุดไว้นะครับ อ่า ดูผิวเผิน ไม่เหมือนกัน ดูผิวเผินเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ ขาหน้าเป็น Mark สามเหมือนกันนะครับ จะเป็นหมุดสามหมุดนะครับ อ่า นี้เป็นห้าหกนะครับ ตัวนี้ห้าหกก็แรงไม่แพ้หกนะครับ เพราะว่าเกียร์กลางก็มี torque ด้วยนะครับ ข้อเหวี่ยงจะเป็น สี่จุดสอง นะครับ ส่วนหกหกจะเป็นข้อเหวี่ยง สี่จุดสี่ นะครับ แรงม้าต่างกันนิดหน่อยนะครับ ลูกสูบ หัวลูกสูบจะสูงไม่เท่ากันนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่เท่ากันนะครับ หัวลูกสูบจะถูกไม่เท่ากันนะครับ อ่า ห้าหกหนึ่งศูนย์ หัวลูกสูบจะสูงกว่า หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูลูกสูบนะครับ อ่า ส่วน หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ จะเป็นข้อเหวี่ยง สี่จุดสี่ นะครับ จะเป็นหัวลูกสูบเตี้ยนะครับ แต่แหวนเท่ากันนะครับ ลูกสูบขนาดโตเท่ากันแต่หัว หัว หัวเตี้ยกับหัวสูงนะครับ ข้อเหวี่ยง สี่จุดสอง กับ สี่จุดสี่ นะครับ อ่า ใช้ดีทั้งคู่ครับ อยู่ที่สภาพรถนะครับ ถ้ารถสวยใช้ดีนะครับ นะครับ ห้าหก ห้าหกหนึ่งศูนย์ ข้อเหวี่ยง สี่จุดสอง เลขเครื่องจะเป็น L นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ ข้อเหวี่ยง สี่จุดสี่ เลขเครื่องจะเป็น E นะครับ อ่า เครื่องจะเป็น E นะครับ อ่า ต่อไปมาดู หกหกหนึ่งศูนย์ S นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ S S ก็แปลว่าซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์คือเครื่องจะเป็นของ หกหกสี่ศูนย์ แล้วนะครับ อ่า เครื่องเป็น หกหกสี่ศูนย์ นะครับ ข้อเหวี่ยงจะเป็น ห้าจุดศูนย์ เครื่องเป็น Power Star แล้วนะครับ เลขเครื่องจะเป็น เอ็น เอ นะครับ อ่า นะครับ เอ็น เอ เห็นลางๆนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น หกหกหนึ่งศูนย์ S นะครับ มี มีสองสำคัญนะครับ นี่ หกหกหนึ่งศูนย์ S นะครับ เครื่องจะเป็น Power Star แล้วนะครับ อืม ตัวนี้ ห้าหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ หรือ ห้าหกหนึ่งศูนย์ นั่นนะครับ จะเป็นซีรีส์สาม แล้วก็เรียกเป็นรุ่นพิเศษหน่อยครับ เป็นปั๊ม เอช ไอ ดี โตเหมือนกันนะครับ หัวฉีดเตี้ยนะครับ เลขเครื่องเป็น L นะครับ อ่า เครื่องจะเป็น L นะครับ อ่า เครื่องเวียง สี่จุดสอง เลขเครื่องเป็น L นะครับ